บทนำ เสน่ห์ที่แตกต่างของ Kawasaki Vulcan S สองพันยี่สิบห้า Kawasaki Vulcan S สองพันยี่สิบห้า คือหนึ่งในรถครูสเซอร์สไตล์สปอร์ตที่กำลังมาแรงในปีนี้ ด้วยดีไซน์ที่โดดเด่นผสมผสานความดุดันแบบครูสเซอร์เข้ากับความปราดเปรียวของสปอร์ตไว้อย่างลงตัว รถรุ่นนี้ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องยนต์ที่ตอบสนองความเร็วเท่านั้น แต่ยังถูกออกแบบมาเพื่อให้ขี่ได้อย่างสบายและเป็นมิตรกับผู้ขับขี่ทุกระดับประสบการณ์ Vulcan S สองพันยี่สิบห้า จึงเป็นทางเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่งสำหรับคนที่มองหามอเตอร์ไซค์ที่มีเอกลักษณ์ทั้งด้านดีไซน์และสมรรถนะ ขีดขีดขีด ดีไซน์ภายนอก เอกลักษณ์เฉพาะตัว ดีไซน์ของ Vulcan S สองพันยี่สิบห้า ยังคงกลิ่นอายของรุ่นก่อนหน้าไว้ได้อย่างลงตัว แต่มีการปรับรายละเอียดให้ทันสมัยยิ่งขึ้น โครงสร้างเฟรมแบบ diamond frame ช่วยให้ตัวรถดูเพรียวและน้ำหนักเบา ชุดไฟหน้าแบบเลดทรงใหม่เสริมความล้ำสมัยเส้นสายของถังน้ำมันที่โค้งรับกับเบาะนั่งช่วยให้ตัวรถดูไหลลื่นและมีความต่อเนื่อง เสริมด้วยล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้วด้านหน้าและ สิบเจ็ด นิ้วด้านหลังที่ให้ทั้งความมั่นคงและความคล่องตัวเมื่อขับขี่บนถนนในเมืองหรือทางหลวง ขีดขีดขีด เครื่องยนต์และสมรรถนะ หัวใจของ Vulcan S คือเครื่องยนต์ สอง สูบเรียงขนาด หกร้อยสี่สิบเก้า ซีซี ระบายความร้อนด้วยน้ำที่ได้รับการพัฒนาต่อเนื่องให้ตอบสนองดีขึ้นในทุกกรอบความเร็ว มาพร้อมระบบเกียร์ หก สปีดที่ให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและแม่นยำ แรงม้าสูงสุดประมาณ หกสิบเอ็ด แรงม้าและแรงบิด หกสิบสอง นิวตันเมตร ทำให้การเร่งแซงหรือขับขึ้นทางลาดชันเป็นเรื่องง่าย ความพิเศษอยู่ที่การจูนเครื่องยนต์ให้มีพลังในรอบต่ำถึงกลางมากเป็นพิเศษ ซึ่งเหมาะกับสไตล์การขับขี่แบบครูสเซอร์ที่ไม่เน้นความเร็วปลาย แต่เน้นแรงบิดและความนิ่งของตัวรถขณะเดินทางไกล ขีดขีดขีด ความสะดวกสบายและการควบคุม Vulcan S สองพันยี่สิบห้า ยังคงแนวคิด ErgoFit ซึ่งเป็นระบบการปรับแต่งตำแหน่งเบาะที่พักเท้าและแฮนด์บาร์ให้เหมาะสมกับสรีระของผู้ขับขี่ได้มากถึง สิบแปด แบบไม่ว่าคุณจะสูงหรือเตี้ยก็สามารถปรับให้เข้ากับตัวเองได้อย่างลงตัว เบาะนั่งที่ต่ำเพียง เจ็ดร้อยห้า มิลลิเมตร ทำให้ควบคุมรถได้ง่ายโดยเฉพาะในขณะหยุดนิ่งหรือขับในเมือง ระบบกันสะเทือนด้านหน้าแบบเทเลสโคปิกและด้านหลังแบบโช้คเดี่ยวที่สามารถปรับค่า preload ได้ ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลแม้จะผ่านทางขรุขระก็ตาม ขีดขีดขีด สรุป ครูสเซอร์สปอร์ตที่ครบเครื่อง Kawasaki Vulcan S สองพันยี่สิบห้า คือมอเตอร์ไซค์ที่เหมาะกับผู้ขับขี่ที่ต้องการความสปอร์ตในรูปลักษณ์ครูสเซอร์ ด้วยเครื่องยนต์ที่ทรงพลังแต่ควบคุมได้ง่าย การออกแบบที่เอื้อต่อการเดินทางทั้งใกล้และไกล และระบบ ErgoFit ที่ปรับแต่งได้ตามใจทำให้รุ่นนี้กลายเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีที่สุดของปี สองพันยี่สิบห้า ในกลุ่มครูสเซอร์ขนาดกลาง หากคุณกำลังมองหามอเตอร์ไซค์ที่ตอบโจทย์ทั้งในแง่สไตล์และประสิทธิภาพ Vulcan S สองพันยี่สิบห้า อาจเป็นคำตอบที่ใช่สำหรับคุณ